ครั้งที่แล้วเราได้นำเสนอเจ้า Honda City Turbo อาร์ เอส ไปนะครับ หลายท่านก็คงจะเห็นถึงออปชันและรวมไปถึงสมรรถนะไปแล้ว วันนี้ Carsideteam จึงขอนำเสนอ Honda City Turbo ในรุ่นย่อยที่รองลงมา นั่นก็คือ Honda City Turbo SV ครับ
Honda City Turbo เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งพัน ซีซี สาม สูบ พร้อมระบบวาล์วแปรผัน วี เทค Turbo ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที สำหรับตัวเลขสมรรถนะ ช่วงออกตัว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำเวลาได้ สิบจุดหกแปด วินาที ช่วงเร่งแซง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำเวลาได้ แปดจุดสองเจ็ด วินาที อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงโดยเฉลี่ย อิงจากรุ่น อาร์ เอส ด้วยน้ำมันแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า เฉลี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้าสาม กิโลเมตรต่อลิตร แม้งานด้านวิศวกรรมจะเหมือนกับรุ่น อาร์ เอส แต่บุคลิกการขับขี่มีความแตกต่างกันเล็กน้อย แต่แตกต่างกันอย่างไรล่ะ
ส่วนต่าง เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทจากรุ่น อาร์ เอส แต่ว่าสมรรถนะที่ได้เนี่ยก็แทบไม่ต่างกันเลย ใช้คำนี้ได้เต็มปากนะครับ เพราะว่า ในแง่ของกำลังเครื่องยนต์และเกียร์ แทบจะมี character เหมือนกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงของการออกตัวหรือแม้กระทั่งการเร่งแซง ซึ่งส่วนนี้เองเนี่ย Honda ทำได้ดี นะครับทำได้ดีเลยก็ว่าได้ แล้วมันแรงแซงเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ที่เคยบรรจุอยู่ใน Honda City ก่อนหน้านี้นะครับ พอมาเป็นตัวนี้เนี่ยเป็น หนึ่งพัน ซีซี สามสูบเทอร์โบ ถามว่ามันแรงชนิดที่ว่าสามารถ fight กับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบในตระกูลของ Honda ได้หรือไม่คำตอบคือผมว่ามันสู้ได้ นะฮะ สิ่งที่ มันต่างจากเจ้า อาร์ เอส ล่ะ มีอะไรบ้าง ถ้าหลักๆที่ผมขับมานะครับ ตลอดใช้ชีวิตร่วมกันกันประมาณ สี่ วัน สาม คืนเนี่ย รู้สึกได้เลยว่าตัวรถจะมีความนุ่มกว่า อาร์ เอส เล็กน้อยนะครับ การซับแรงสะเทือนเนี่ย โอเค มันยังมีความแข็งอยู่ก็จริง แต่มันเพิ่มความนุ่มนวลขึ้นมานิดเดียว ส่วนหนึ่งมันเกิดจากตัวขอบยางนะครับ ที่หนากว่าตัว อาร์ เอส ต้องบอกแบบนี้ว่าในรุ่น SV ลงไปนะครับ จะได้ล้อขนาด สิบห้า นิ้ว และหน้ายางก็แคบกว่า อาร์ เอส ด้วย ฉะนั้น ความแข็งเนี่ยมันเลยน้อยกว่า อาร์ เอส อย่างเห็นได้ชัดนั่นเอง นะครับ ส่วนการเข้าโค้งยังคงให้ความมั่นใจอยู่เหมือนเดิม แต่ว่า มันจะมีความนุ่ม ซึ่งแฝงเข้ามาอยู่นะครับทำให้เรารู้สึกได้เลยว่า โอเค คันนี้ setting มันต่างกันนิดเดียวจริงๆ สิ่งที่ผมรู้สึกว่าเสียดายนะ เสียดายจริงๆก็คือ ตัวออปชันที่มันควรจะใส่ ไม่ใส่มา แต่สิ่งที่หายไปก็คือ paddle shift นะครับ บนแป้นพวงมาลัย แล้วก็ cruise control คือผมรู้สึกว่า พอมันไม่มี paddle shift ความสนุกในการขับขี่มันก็หายไป แต่ก็เข้าใจที่ว่ารถ Honda City ตัว SV เนี่ย มันเป็นรถที่ถูกพัฒนาภายใต้
ความต้องการของลูกค้าซึ่ง ต้องว่ากันแบบนี้ Honda City รุ่นก่อนหน้าเนี่ยหรือแม้กระทั่งเจนก่อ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 นที่ผ่านมาเนี่ยรุ่น เอส วี ถือว่าเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับเอาง่ายๆว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้งาน นะครับแม้ว่าใน เอส วี รุ่นที่แล้วเนี่ยจะมี Paddle Shift ก็ตามซึ่งมันควรจะมีให้นะครับซึ่งตรงนี้มันก็เสียดายเหมือนกันอยากให้มันมีให้อยากให้มันมีนะ จริงๆแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการเก็บเสียงด้วย หลายคน มีความรู้สึก ไม่รู้ว่าเหมือนกันหรือเปล่าแต่ผมขอตั้งข้อสันนิษฐานไว้ก่อนก็คือว่าการเก็บเสียงในรุ่น อาร์ เอส กับ เอส วี อ่ะต่างกัน นะครับส่วนที่จะได้ยินชัดๆเลยก็คือตรงบริเวณล้ออันนี้ล้ออันนี้ชัดเจนเพราะว่ามันมาจากยางด้วยนะครับซึ่งเป็นซีรีส์ยางที่เขาติดมาให้อีกส่วนก็คือตรงบริเวณพื้นใต้ท้องรถที่ อาร์ เอส อ่ะเก็บเสียงได้ดีกว่า เอส วี ซะอย่างนั้นซึ่งส่วนนี้เองเป็นส่วนที่ผมตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนนะครับเห็นด้วยหรือไม่อันนี้ลองไป ถกเถียงกันดูหรือว่าลองแชร์ข้อมูลกันดูนะครับ ถ้าถามผม สำหรับคนที่ จะซื้อรุ่น เอส วี ตัวเนี้ยเอาจริงๆมองว่าถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องของออปชันนะครับ และเน้นใช้งานทั่วไปก็คือว่าเน้นขับรถไปจ่ายกับข้าวหรือไปส่งคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเป็นรถที่ เรียกว่าเป็นรถคันแรกของคุณนะครับและไม่ได้ต้องการออปชันอะไรมากอ่ะอย่างน้อยๆขอให้มีพื้นฐานก็คือมีจอก็คือจอมีจอ infotainment ที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto หรือมีกล้องมองหลังให้อ่ะอย่างน้อยๆเนี่ย Honda City Turbo SV มันก็ มีฟังก์ชันพวกนี้มาให้นะครับ มันอาจจะขาดแค่ในเรื่องของ Cruise Control Paddle Shift และการตกแต่งที่อาจจะ ไม่ได้สปอร์ตมากนะครับซึ่งเอาจริงแล้วไอ้ความสปอร์ตไม่สปอร์ตมันไม่ได้อยู่ที่การตกแต่งเลยมันอยู่ที่หัวใจล้วนๆเลย ในเมื่อลองขับแบบปกติมาหลายตอนแล้ว งวดนี้ขอพิเศษกว่าทุกครั้ง เพราะเราได้มีโอกาสนำ Honda City Turbo SV มาวิ่งเล่นในสถานที่ปิด ใช่ครับ นี่คือ Thailand Circuit Motorsport Complex คือสถานที่ที่เราทดสอบและพิสูจน์สมรรถนะกันเต็มรูปแบบ สำหรับการทดสอบในรูปแบบ Hot Lap เราวิ่งกันหนึ่งรอบสนาม และใช้ตำแหน่งเกียร์ D ในการวิ่งทดสอบ อีกทั้งเราปิดเครื่องปรับอากาศเพื่อลดภาระการทำงานของเครื่องยนต์ เอาเป็นว่าเราไปดูกันว่า Honda City Turbo SV คันนี้จะสามารถทำเวลาได้เท่าไหร่ สำหรับเวลา Hot Lap ที่ Honda City Turbo SV ทำได้คือ สอง นาที สามจุดหนึ่งสี่ วินาที ถ้าจะว่ากันตรงๆ Honda City Turbo SV มีสมรรถนะที่เพียงพอในการใช้งาน และหากจะรีดพละกำลังเพิ่ม หรือคุณจะไปปรับแต่งเพิ่ม ก็สามารถทำได้ ซึ่งน่าจะถูกใจชาวแต่งซิ่งกันพอสมควร เอาล่ะ กลับไปสู่โลกความจริง
ในส่วนต่างที่ต่างกันเพียง เจ็ดหมื่นสี่พัน บาท จากรุ่น อาร์ เอส ถามว่าตัวเนี้ยจะได้อะไรและต่างจากตัว อาร์ เอส อย่างไร สิ่งที่แตกต่างกันก็คือในเรื่องของความนุ่มนวลที่คันนี้เนี่ยจะมีมากกว่า อาร์ เอส นิดเดียว ในขณะที่ช่วงล่างต้องบอกได้เลยว่ายังให้ความสนุกอยู่เหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือความนุ่มนวลนะครับ ส่วนสมรรถนะหลาย ๆ อย่างเนี่ยต้องใช้คำว่าแทบจะเหมือนกับ อาร์ เอส เลย ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยที่ต้องใช้คำว่าแม่นยำนะครับ น้ำหนักกำลังดี และรวมไปถึงแป้นเบรกที่ค่อนข้างที่จะทำงานได้ดีเลยทีเดียว แล้วอะไรที่จะทำให้คุณต้องจ่ายเพิ่มอีก เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทล่ะ แน่นอนครับว่าถ้าเกิดคุณชอบชุดแต่ง คุณอยากได้ความสปอร์ตแล้วแล้วก็ ตัว อาร์ เอส จะตอบโจทย์คุณ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นสายพ่อบ้าน เน้นใช้งานทั่วไป ไม่ได้ไปบู๊กับใคร City Turbo SV ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ แต่ทั้งนี้มันจะถูกจริตคุณหรือไม่ คุณต้องไปลองขับด้วยตัวคุณเองที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศครับ และนี่คือ Carsideteam Clip รีวิวในวันนี้ เจอกันใหม่ในคันต่อไป
ขอขอบคุณ Thailand Circuit Motorsport Complex ที่นครชัยศรี จังหวัดนครปฐมที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการทดสอบและการทดสอบดังกล่าว อยู่ภายใต้การดูแลของทีมงานมืออาชีพ ไม่พลาดทุกเรื่องยานยนต์ ติดตามได้ที่ Carsideteam ทั้ง Facebook Carsideteam กดไลค์และกด See First ยูทูบ ดอท คอม สแลช คาร์ไซต์ แชนแนล กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จาก Carsideteam และเว็บไซต์ คาร์ไซต์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช